คือเกษตรกร ผู้เลี้ยงโคไม่ว่าเป็นโคเนื้อโคนมนะครับ ที่มีแรงงานจำกัดที่พื้นที่จำกัด นะครับ อาจจะใช้รูปแบบของเรานะครับ ก็คือที่สีคิ้วเนี่ยจะมีสองแบบนะครับ คือกลุ่มผู้เลี้ยงโคนมเขาจะไม่ปลูกหญ้านะครับ เนื่องจากว่าแรงงานเอาไปใช้ในการเลี้ยงในการรีดนมให้อาหารนะครับเขาไม่มีเวลามาเก็บเกี่ยว เพราะงั้นอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มผู้ผลิต คือปลูกหญ้าขายนะครับ นี่เป็นระบบที่เราทำกันอยู่แล้วก็ได้ผลดี นะครับ เพราะงั้นต่อไป จะให้พวกเราได้รู้จักกับ การทำ พี เอ็ม อาร์ นะครับ พวกเรารู้จักไหม พี เอ็ม อาร์ เนาะก็คือ โคนะครับก็จะเป็นโคเนื้อโคนม นะครับ มันก็มีอาหารสองแบบใช่ไหมครับ อันแรกคืออาหาร หยาบ อาหารข้นนะครับ ทีนี้ในการเลี้ยงโคนมทุกวันนี้ ถ้าเกษตรกรมีโครีดนม ห้าสิบ ตัว เลยครับ เอาตั้งแต่ สามสิบ ตัวขึ้นไปแล้วกันครับ ถ้ามีการให้อาหารโดยแยกกัน จะต้องใช้แรงงานค่อนข้างมาก นะครับ ตอนนี้กลุ่มเรามีการพัฒนาเครื่องมือโดยพี่นรินทร์เนี่ยเป็นเกษตรกรบวกกับวิศวกร นะครับ แกไม่มีแรงงาน แกก็เลยต้องพัฒนาเครื่องมือ นะครับ เลี้ยงวัวรีดนมประมาณร้อยตัว ใช้คนแค่สองคน นะครับ เอาอาหารหยาบ และอาหารข้นนะครับ ซึ่งตัวนี้เราคำนวณได้มันมีโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับว่าโคให้ผลผลิต สายพันธุ์อะไรนะครับ สายพันธุ์ต่างกันให้ผลผลิตต่างกัน แต่ละช่วงของการให้ผลผลิตเขาจะมีความต้องการโภชนะต่างกันนะครับ ตัวนี้เราไม่ต้องพะวงเรามีโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับคำนวณสูตรอาหาร เรา ให้เกษตรกรคำนวณในราคาต่ำสุด นะครับ คือให้ราคาออกมาถูกที่สุดนะครับ โดยใช้วัตถุดิบที่มีในท้องถิ่น นะครับ ตอนนี้เราได้อาหารหยาบคุณภาพสูง ซึ่งมีโปรตีนสูงเนี่ย มาเป็นอาหารหยาบคุณภาพดี แล้วก็เราลดอาหารข้นที่มันแพง แล้วเราก็เลือกใช้วัตถุดิบในแต่ละช่วงฤดูที่มันถูก ปรากฏว่าเกษตรกรสามารถลดต้นทุนเรื่องอาหารได้มากที่สุด ถูกไหมครับ เพราะว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการเลี้ยงโคนม มันก็คืออาหาร ถ้าเราลดตัวนี้ได้ก็คือกำไร นะครับ ก็เลยมีการพัฒนาเครื่อง ผสมอาหาร แบบผสมเสร็จก็คือผสมอาหารหยาบกับอาหารข้นด้วยกันเลย เพื่อที่จะไม่ให้โคมันเลือกกิน นะครับ ผสมเสร็จปั๊บ เกษตรกรเขาก็จะมีรถแทรกเตอร์ในฟาร์ม นะครับ อาหาร มีความต้องการโภชนะของมันได้ สัตว์ก็จะได้รับอาหารที่สมบูรณ์ ก็จะวิ่งจ่ายอาหารเลย นะครับ เพราะงั้นเกษตรกร ระบบใหม่นี่จะต้องมีการพัฒนา ถ้าเครื่อง ที เอ็ม อาร์ ที่นำเข้าจากต่างประเทศนะครับ ที เอ็ม อาร์ Mixer ที่พวกเราเห็นอยู่ด้านขวามือเนี่ยนะครับ ถ้ารุ่นนี้มันอยู่ประมาณล้านสอง แต่เกษตรกรเขาพัฒนาในกลุ่มเราได้ประมาณ สามแสนเจ็ด นะครับ ก็คือคุณลักษณะประสิทธิภาพ เท่ากันเลย เพราะงั้นเกษตรกรแถวภาคกลางเนี่ย ในการเลี้ยงโคนมเนี่ยเขาจะเริ่มใช้เครื่องผสม ที เอ็ม อาร์